นะสิวังพรหมามะอะอุ มนต์จินดามณีหลวงพ่อกวย ตีค่าไว้พันตำลึงทอง องค์ดารา ฉบับมาตรฐาน นางพญากับเหรียญหลังหนุมาน ซุปเปอร์แชมป์ and ซุปเปอร์สตาร์ ดีครับ นี่โหหลวงพ่อกวย องค์ดารา หลังหนุมานอรหังเต็ม ซุปเปอร์สตาร์ แบบเก๋าๆมันลึกปึก โอ้โห
นี่มาเล่นกับพี่นิ้ง
ซุปเปอร์แชมป์ and ซุปเปอร์สตาร์
ไหนเอาลูกโป่งมาให้พี่นิ้งดูสิ
ไม่แพ้ใครในโลก
พี่นิ้งผูกพี่นิ้งผูกให้ก่อน ลูกผูกก่อนทำให้นะ พี่ผูกให้นะ ไปเอาฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
หลังหนุมานข้อมูลประกอบ
จับแน่นๆ
เชิญธง
เพราะว่าหัวมันหลวม เห็นไหมตรงหัว
เล่มมาตรฐานระดับโลกจารึก